Okay. Okay. Yeah.
ชมทุกท่านครับกับผมครูอภินันท์ก็เช่นเดิมนะครับ ผมทักทายท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่ากับผมต้องไปตัดลงในช่องอ่า YouTube นะครับคลิปละหนึ่งหน้าเท่านั้นนะครับ ผมวันนี้หน้าที่ เก้าสิบเก้า แล้วนะครับ จะขึ้นเลข สาม หลักแล้ว โอเคครับหน้าที่ เก้าสิบเก้า นี้นะครับชื่อหัวเรื่องก็คือ curricular cut นะครับ ตัดมาเป็นหลักสูตรให้นักเรียนได้เรียนกันนะครับผม วันนี้ตัดเรื่องอะไรครับ ตัดเรื่อง science นะครับ เรื่องทางด้านวิทยาศาสตร์คำว่าวิทยาศาสตร์ในที่นี้ก็คือเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้านะครับนะ นั่นก็คือ torch นะครับนะ torch อาจจะแปลว่าคบเพลิงก็ได้นะครับ แต่ตามรูปนี้หมายถึงไฟฉายนะครับ แล้วก็ electric kettle นะครับ kettle ก็คือกาต้มน้ำนะครับ electric ก็คือเป็นกาต้มน้ำที่ใช้พลังงานไฟฟ้านะครับ ส่วน toaster นะครับเป็นเตาปิ้งขนมปัง แล้วก็ lamp นะครับ lamp แปลว่าตะเกียงก็ได้นะครับ แปลว่าโคมไฟก็ได้ตามรูปภาพเป็นโคมไฟ แล้วเขาถามว่านะครับ which of this item นะครับ the items นะครับสินรายการนะครับชิ้นชิ้นส่วนเหล่านี้นะครับ item แปลว่ารายการนะครับนะรายการไหนนะครับผม in the picture ในรูปภาพที่ run on electricity นะครับ run on electricity ไม่ได้แปลว่าวิ่งบนนะครับนะนักเรียนนะ run on ในที่นี้ก็คือเคลื่อนที่นะครับด้วยพลังงานกระแสไฟฟ้านะครับนะคำว่า run on แล้วก็ which one need a battery นะครับ และก็อุปกรณ์ item ไหนที่ใช้แบตเตอรี่นะครับ to work ในการทำงานนะครับ นี่คือคำแปล เพราะฉะนั้นคุณครูก็นำมาเฉลยให้ตรงนี้เลยนะครับนะไฟฉายนะครับนะใช้กระแสไฟฟ้าในการชาร์จก็จริงนะครับผมแต่ว่าชาร์จลงไปในแบตเตอรี่นะครับ ก็เลยเวลาใช้นะครับ ไม่สามารถเสียบสายกระแสไฟฟ้าแล้วเดินนำไปใช้ได้นะครับนะต้องใช้แบตเตอรี่ที่ชาร์จไว้แล้วนะครับ ส่วน lamp โคมไฟนะครับนะแน่นอนนะครับก็ต้องเสียบไฟฟ้านะครับถึงสามารถที่จะใช้ได้ หรือนะครับ เดี๋ยวนี้ก็เสียบไฟฟ้าชาร์จไว้ แล้วก็นำไปใช้โดยไม่ต้องเสียบไฟฟ้าก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ส่วน Electric Kettle นะครับก็คือกาต้มน้ำกระแสไฟฟ้านี้แน่นอนนะครับ ต้องเสียบกระแสไฟฟ้าถึงจะต้มน้ำได้นะครับ ส่วน toast toaster นะครับเตาปิ้งขนมปังก็ต้องเสียบกระแสไฟฟ้านะครับ ถึงจะมีกระแสไฟฟ้าไปปิ้งขนมปังได้ ไปต่อนะครับผมนั่นก็คือมีภาพบอกว่า what is electricity นะครับ electricity นะครับนี่นี่เขาเขียนตัวติดอย่างนี้นะสมัยก่อนนะครับ เป็นตัวเขียนเล็กนะครับเรียกตัวเขียนเล็ก อะไรคือนะครับพลังงานไฟฟ้านะครับ หรือพลังงานไฟฟ้าคืออ่า electricity คือไฟฟ้านะครับ และ what is electricity ก็คือไฟฟ้าคืออะไรนะครับ หรือกระแสไฟฟ้าคืออะไรนะครับ ความหมายของตรงนี้นะครับใน electricity นะครับเป็นคำนามนะครับ แปลว่าไฟฟ้าหรือกระแสไฟฟ้า is a type of energy เป็นชนิดหนึ่งของพลังงานนะครับ It can build up build up แปลว่าสร้างขึ้นมา หรือว่าพัฒนาการขึ้นมานะครับ in one place หรือว่ามันใช้นะครับ คุณครูแปลว่ามันใช้ก็แล้วกันนะครับ มันเป็นพลังงานนะครับ กระแสไฟฟ้านะครับ ที่ใช้ใน สถานที่ที่ใดที่หนึ่ง หรือว่าเป็นไฟฟ้าสถิตนะครับนะ state static เนี่ยแปลว่าไม่เคลื่อนที่นะครับ คงอยู่กับที่ หรือถ้าภาษา เทคนิคทางด้านการไฟฟ้าก็เรียกว่ากระแสไฟฟ้าสถิตนะครับนะ มันมีกระแสไฟฟ้าสถิตและกระแสไฟฟ้าที่เคลื่อนที่นะครับก็คือ current current ในที่นี้ไม่ได้แปลว่า กระแสรายวันหรือไม่ได้แปลว่าปัจจุบันนะครับ แปลว่าเคลื่อนที่นะครับนะ current นั่นก็คือหรือ move นะครับ move กับ current แปลเหมือนกันนะครับ หรือเคลื่อนที่ from จาก one place สถานที่แห่งหนึ่ง to another place ไปสู่อีกสถานที่หนึ่งนะครับ ก็เรียกว่าไฟไฟฟ้า คุณครูก็เรียกไม่ถูกนะครับนะว่าไฟฟ้าอะไรแต่เอาเป็นว่ากระแสไฟฟ้าที่เคลื่อนที่ได้นะครับนะกับกระแสไฟฟ้าที่สถิต ต่อไปนะครับ how does electricity move นะครับ แล้วมันเคลื่อนที่อย่างไรล่ะครับ กระแสไฟฟ้าเนี่ยนะครับนะเพราะเราไม่สามารถมองเห็นนะครับ นั่นก็หมายความว่านะครับ electricity is flow นะครับ of electron กระแสไฟฟ้านั้นนะครับจะไหลนะครับ flow แปลว่าไหลนะครับ ไหลด้วยอิเล็กตรอนนะครับ อิเล็กตรอนก็เขียนหมายเลขหนึ่งไว้ หมายเลขหนึ่งในที่นี้ก็คือนี่นะครับ small particle particle นะครับก็แปลว่า อนุภาค อนุภาคก็คือหน่วยเล็กๆนะครับนะ ซึ่งนะครับ that ซึ่ง have a negative electrical charge electrical electrical charge เนี่ยแปลว่าพลังงานไฟฟ้านะครับนะซึ่งมีพลังงานไฟฟ้าใน ขั้วลบนะครับ negative เพราะฉะนั้นอิเล็กตรอนก็คือนะครับ อนุภาคเล็กๆนะครับที่เป็นขั้วลบของกระแสไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้คำว่าอิเล็กตรอนนะครับนะไฟฟ้าจะเคลื่อนไปตามอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนก็จะเคลื่อนไปรอบๆ circuit นะครับ circuit ก็คือวงจรวงจรของกระแสไฟฟ้า นักเรียนพอเข้าใจนะครับนะ Just like นะครับเพียงแค่ อ่าคล้ายกับนะครับนะมันคล้ายกับแปลว่ามันคล้ายกับนะครับ คล้ายอะไรครับ คล้ายกับมดที่ที่กำลังขนใบไม้นะครับ leaf ตัวนี้แปลว่าใบไม้หลายใบนะครับ คล้ายกับมดตัวเล็กๆ หลายๆ ตัวที่ขนใบไม้ from one place to another place นะครับ คือขนใบไม้จากสถานที่ใดไปสถานที่หนึ่งนะครับ อย่างนั้นเหมือนกับอิเล็กตรอนที่มันขนกระแสไฟฟ้าไปนะครับ ความหมายเป็นอย่างนั้นนะครับก็เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับนะ ก็เหมือนกับภาพนี้นะครับเนี่ยนะครับในอิเล็กตรอน ซึ่งเป็นขั้วลบนะครับนะก็จะเคลื่อนที่เห็นไหมครับ จากนี้ไปแล้วก็ทำให้ไฟฟ้าติดนะครับนะแล้วก็ไฟฟ้าก็จะเคลื่อนเป็นวงกลมมาอย่างขั้วบวกอย่างนี้นะครับนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือนะครับนะอิเล็กตรอนนะครับจะ carry electrical energy ก็คืออิเล็กตรอนก็จะทำหน้าที่ในการขนนะครับพลังงานไฟฟ้าจาก one place to another place เหมือนกันคล้ายกับมดนะครับคงเข้าใจตามนี้นะครับผม ไปหัวข้อต่อไปครับ Is it dangerous แล้วกระแสไฟฟ้านี่มันอันตรายหรือไม่อันนี้นะครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับ เด็กๆนักเรียนทุกคนตั้งแต่รู้ประสีประสานะครับ ก็จะพ่อแม่สั่งสอนนะครับนะบอกว่ากระแสไฟฟ้าเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่ง ก็ทราบกันดีนะครับนะ Electricity is very useful นะครับ ในที่นี้ก็บอกว่ากระแสไฟฟ้านั้นมีประโยชน์มากนะครับ It runs our computer. Runs ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าวิ่งนะครับนะ run ในที่นี้แปลว่ามันเคลื่อนที่นะครับนะ เคลื่อนที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ หรือในโทรทัศน์นะครับ ใน electrical appliance แปลว่าอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างนะครับนะ ใน video game control นะครับ and so much more แล้วก็ในหลาย ๆ สิ่งหลายอย่างนะครับ so much more. It can be very dangerous นะครับ มันอันตรายมาก ๆ นะครับ Though นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ if we don't use it carefully นะครับอ่ามันจะอันตรายมาก ๆ นะครับ ถ้าหากว่านะครับนะแปลอย่างนั้นก็ได้นะครับ if ถ้าหากว่าเรา don't use it ถ้าเราไม่ได้ใช้มันอย่าง carefully อย่างระมัดระวังนะถ้าเราไม่ได้ใช้มันอย่างระมัดระวัง หรือว่าเราใช้มันอย่างไม่ระมัดระวัง ก็แล้วแต่จะใช้คำพูดนะครับนะแต่ในหนังสือนี่เขาใช้ว่าถ้าเราไม่ใช้มันอย่างระมัดระวังนะครับ don't use เนี่ยแปลว่าไม่ใช้มัน carefully อย่างระมัดระวัง แล้วก็เขียนตรงนี้ไว้เห็นไหมครับ danger high voltage high voltage ก็คือกระแสไฟฟ้าแรงสูงนะครับนะ อันตราย danger อันตรายมาก ๆ โอเคนะครับ แล้วมาตอบคำถามข้อที่สองนะครับก็ถามว่า try to answer the question ให้พยายามตอบคำถามหรือว่าให้ลองตอบคำถามนะครับนะก็ว่า try เนี่ยแปลว่าพยายามหรือแปลว่าลองนะครับ In the text ในเนื้อเรื่องเมื่อกี้นะครับที่เพิ่งแปลจบไปนะครับ Listen ให้ฟัง read ให้อ่าน and check ให้เช็คสอบ If your answer were correct ให้เช็คสอบ if ตรงนี้แปลว่าหรือไม่นะครับนะ ว่าคำตอบของคุณนั้น were correct ถูกต้องหรือไม่นะครับ ให้ explain words in bold แล้วก็ให้อธิบายคำศัพท์ที่เป็นตัวทึบ คุณครูสอนนะครับ ตามสไตล์ของครูพี่นันตามอักษรวิ่งด้านบนนะครับนะสอนให้แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคและโขกด้วยหลักไวยากรณ์นะครับ นี่คือเทคนิคการสอนของครูพี่นันนะครับผม ดังนั้นคำตอบตอบสั้นๆว่า electricity is a type of energy นะครับนะก็คือกระแสไฟฟ้านั้นเป็นพลังงานชนิดหนึ่งนะครับ Electricity move along wire around a circuit นั่นก็คือกระแสไฟฟ้านะครับจะเคลื่อนที่ไปตามสายลวดนะครับนะก็คือตามเส้นสายไฟนั่นเอง wire นะครับ around a circuit ก็คือไปรอบๆวงจรของกระแสไฟฟ้านะครับนะจากวงจรขั้วบวกไปขั้วลบนะครับ โดยผ่านหลอดไฟหรือผ่านเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ Yes ใช่นะครับ Electricity can be very dangerous และมันก็เป็นอันตรายอย่างมากด้วยนะครับ นี่คือข้อสรุปสั้นๆของกระแสไฟฟ้านะครับ ไปข้อต่อไปนั่นก็คือให้อธิบายคำศัพท์ที่เป็นตัวทึบนะครับคุณครูพี่นันเน้นนะครับนะถ้าเกิดนักเรียนรู้คำศัพท์ที่เป็นภาษาอังกฤษ แปลอังกฤษแปลอังกฤษนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือคำว่า type ที่แปลว่าชนิดนะครับนะ คำว่าชนิดคืออะไรครับ คือ one of a group of things นะครับ คือกลุ่มของสิ่งต่างๆนะครับ สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของสิ่งต่างๆ เขาเรียกว่าชนิดนะครับนะ เช่นชนิด ทีวีเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดหนึ่งนะครับ อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งกลุ่มของเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นมีมากมาย เป็นกลุ่มๆไปแล้วทีวีเป็น สินค้าชนิดหนึ่ง หรือเป็น สิ่งของชนิดหนึ่งนะครับ Build up นะครับ แปลว่าเกิดขึ้นคำว่าเกิดขึ้นในที่นี้หมายถึง become bigger become bigger or greater ก็คือเกิดขึ้น ใหญ่เจริญเติบโตขึ้นก้าวหน้าขึ้นนะครับนะความหมายเป็นอย่างนั้นนะครับ หรือว่าดีกว่าเดิมนะครับนะคำว่า build up เนี่ย Flow นะครับ แปลว่าไหลไหลเวียนในที่นี้ก็คือ the way เป็นทางเดินของ liquid นะครับของความของเหลวนะครับ move ที่เคลื่อนที่ slowly อย่างช้าๆ in one direction ไปในทางเดียวกันนะครับ ไปในทิศทางเดียวกัน direction แปลว่าทิศทาง circuit นะครับที่แปลว่าวงจรนั่นก็คือบอร์ดบอร์ดก็คือ แผงนะครับนะ with thin line ที่มีสายบางๆนะครับ thin line of metal และ สายนั้นก็เป็นเป็นสายโลหะนะครับนะ เป็นสายโลหะ thin lines of metal นะครับ เล็กๆ บางๆ ส่วน ants นะครับก็คือมดหลายๆตัวมดก็คือ a small insects นะครับนะก็คือแมลงตัวเล็กๆ that ซึ่ง live in a large group ที่อยู่กันในเป็นกลุ่มใหญ่ๆ นั่นเองนะครับ เพราะมดหลายตัวนะครับนะก็เลยอธิบายว่าอยู่ในกลุ่มใหญ่ๆ ส่วน leaves นะครับเป็นใบไม้หลายๆใบนะครับ ถ้าใบไม้ใบเดียวก็ L E A F นะครับ เปลี่ยน F เป็น V เติม E S นะครับ ใบไม้หลายใบก็คือ flat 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 green parts of a plant นะครับนะอธิบายเห็นภาพเลยนะครับ นั่นก็คือส่วนที่เป็นสีเขียวแล้วก็แบนๆนะครับของพืช นักเรียนเห็นภาพไหมครับ เป็นสีเขียวแบนๆของพืชก็คือใบไม้นั่นเองนะครับ ส่วน useful นะครับ แปลว่ามีประโยชน์ มีประโยชน์ก็คือ something that help you get something done นะตรงนี้แปลให้ดีนะครับผม มีประโยชน์นั่นก็คือบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งช่วยให้คุณประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับนะ help you get something done นี่นะครับ แปลว่าอย่างนั้น runs เมื่อกี้นะครับที่แปลว่าวิ่งจริง ๆ แล้วมันแปลว่า control นะครับ แปลว่าควบคุมหรือแปลว่า manage จัดการนะครับนะ ควบคุมหรือจัดการหรือเคลื่อนที่นะครับ เข้าไปในคอมพิวเตอร์เราเข้าไปควบคุมเข้าไปจัดการนะครับ โดยใช้คำว่า runs นะครับ ไม่ได้แปลว่าวิ่งนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับผมนะที่เข้ามาชม ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะครับ ผมก็สามารถที่จะเขียนคอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับผม Dangerous นะครับแปลว่าอันตรายอันตรายคืออะไรครับ คือ something that could hurt you hurt you นะครับ นั่นก็คือบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งสามารถที่จะทำให้คุณได้รับอันตรายหรือว่าบาดเจ็บได้นะครับ คำสุดท้ายนะครับผมคือคำว่า carefully carefully แปลว่าอย่างระมัดระวัง นั่นก็คือ with care นั่นเองนะครับ คือทำอะไรด้วยความรอบคอบดูแลเอาใจใส่นะครับนะ ก็จบคำศัพท์ที่เป็นตัวทึบนะครับ ต่อไปไปดูข้อ สาม กันต่อนะครับ ข้อ สามคำสั่งบอกว่า use the words ให้ใช้คำศัพท์นะครับ in the list ใน list ข้างล่างที่ให้มานะครับ นั่นก็คือ ห้าคำศัพท์นี้นะครับนะให้ใช้ ห้าคำศัพท์นี้ to complete the summary summary ก็คือการสรุปนะครับ complete ทำให้สมบูรณ์ then และแล้ว tell ให้บอก the summary บทสรุปนั้น to ต่อ your partner ต่อเพื่อนของคุณในห้องเรียน คำศัพท์ทั้ง ห้า คำศัพท์นั้นก็คือ circuit แปลว่าวงจรไฟฟ้านะครับนะอิเล็กตรอนก็คืออิเล็กตรอนนะครับที่เป็นจุลภาคในการนำกระแสไฟฟ้านะครับ ให้หมุนเวียนเคลื่อนที่ไปนะครับเรียกอิเล็กตรอน static นะครับ static ไว้คงอยู่กับที่ในที่นี้เรื่องกระแสไฟฟ้าก็คือกระแสไฟฟ้าสถิตนะครับนะ energy ก็คือพลังงานนะครับ ส่วน current ในที่นี้หมายถึง การหมุนเวียนการไหลเวียนของกระแสไฟฟ้านะครับนะ current นะครับ โอเคครับนำมาเติมให้แล้วก็แปลให้ได้ดังนี้นะครับผมนั่นก็คือ electricity is a type of energy. It can be currents or static. Electrons carry electricity around a current นะครับ แปลว่ากระแสไฟฟ้านั้นเป็นชนิดหนึ่งของพลังงานนะครับ หรือเป็นพลังงานชนิดหนึ่งที่มันสามารถที่กระเคลื่อนที่นะครับ current หรือว่าอยู่กับที่ก็คือเป็นไฟฟ้าสถิตหรือไฟฟ้าเคลื่อนที่นะครับ อิเล็กตรอนนะครับก็จะทำหน้าที่ในการนำนะครับ carry ในที่แปลว่านำนะครับนำกระแสไฟฟ้านะครับ ให้หมุนเวียนไป around ไปรอบๆ a current ก็คือไปรอบๆตามกระแสไฟฟ้านะครับ เคลื่อนที่ไปนะครับนะ นี่คือคำแปล โอเคนะครับผมไปต่อนะครับข้อที่ห้า สวัสดีครับลูกพวัตหรือว่าคุณพวัตนะครับ รุ่งพลสิทธิ์นะครับมาบอกว่าสวัสดีครับครูออกเป็นนักเรียนนะครับ ผมนะกดไลค์แล้วโอ้โหขอบใจมากครับลูกนะแหมดึกแล้วจะสี่ทุ่มแล้วเข้ามาทักทายคุณครูขอขอบใจอย่างยิ่งเลยนะครับ ฝากบอกต่อด้วยนะลูกนะ ถ้าเกิดว่าเห็นว่าช่องของคุณครูนั้นมีประโยชน์นะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ หรือว่าท่านผู้ปกครองต้องการที่จะสนับสนุนช่อง krunan นะครับ สามารถที่จะบริจาคนะครับนะเดือนละ ยี่สิบ บาทนะครับนะครับ สมัครเป็นสมาชิกเป็นกำลังใจให้คุณครู คุณครูก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งนะครับนะอ่ะไปต่อครับผมโฆษณาซะเลยเมื่อกี้ ข้อที่ห้านะครับคำสั่งว่า What did you know about electricity แปลว่าอะไรครับลูกแปลว่า you คุณนะครับ know รู้ about เกี่ยวกับ electricity กระแสไฟฟ้า what อะไรก็คือคุณรู้อะไรเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้าบ้าง did ไม่ต้องแปลนะครับ เป็นกริยาช่วยนะครับ ถ้าไม่มี did มาช่วยไม่ถูกประโยคตามหลักไวยากรณ์นะครับนะนี่คุณครูพี่นันแปลให้ทุกคำศัพท์และสอนหลักไวยากรณ์ให้ด้วยนะลูกนะ ดูคลิปครูพี่นันบ่อยๆ นี่จะเข้าใจหลักไวยากรณ์ได้ดีนะครับ เพราะคุณครูนันเน้นหลักไวยากรณ์ด้วยนะครับ What did you learn from the text นะครับ นี่มาอีกแล้วเห็นไหมครับ verb to do verb to do นำมาช่วยในกรณีที่มีคำกริยาอยู่นะลูกนะ หลักการจำของครูพี่นันบอกว่า ประโยคคำถามนะครับ และก็ประโยคปฏิเสธนะครับ what ก็คือประโยคคำถามชนิดหนึ่งนะครับ หรือประโยคปฏิเสธด้วยนะครับ เมื่อมีคำกริยาอยู่ให้เอา verb to do มาช่วยนะครับ นั่นคือเทคนิคการจำของครูพี่นันนะครับลูก คุณได้เรียนรู้อะไรจากเนื้อเรื่องเมื่อกี้บ้างนะครับนะเขาถามอย่างนั้น แล้วก็ what else would you like to know และคุณก็อยากจะรู้อะไรเพิ่มเติมบ้างอีกบ้างไหมนะครับ แปลว่าอย่างนั้นนะ คุณครูไม่ได้แปลให้ทุกคำศัพท์นะครับ แปลรวมเลย In group ก็คือนักงานไอ้นักเรียนจับกลุ่มหรือว่าให้ทำเป็นกลุ่มนะครับให้ collect information ก็คือให้ไปหาข้อมูลนะครับนะมารวบรวมข้อมูลแล้ว present it to the class นำมาเสนอหน้าชั้นเรียน คุณครูก็สรุปให้เป็นตัวอย่างตามนี้นะครับนะ เดี๋ยวก็จะแปลให้สดๆตอนนี้เลยนะครับ นั่นก็คือ I knew that นะครับนะครับฉันทราบว่า electricity provide power to different appliances and machines ไฟฟ้านั้นนะครับ provide ในที่นี้นะครับนะมันแปลว่าจัดหาให้จัดหาให้ในที่นี้เวลาเราแปลจริง ๆ แล้วเราแปลว่า จ่ายนะครับนะจ่ายพลังงานนะครับ ไฟฟ้าได้จ่ายพลังงาน ให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าเครื่องใช้ต่างๆนะครับ รวมทั้งเครื่องจักรต่างๆนะครับนะที่แตกต่างกันไป different นะครับ I learned that นะครับฉันได้เรียนรู้ว่านะครับ electricity ไฟฟ้านั้น is a type of energy เป็นพลังงานชนิดหนึ่งนะครับ that ซึ่ง can be static or current ซึ่งสามารถเป็นพลังงานสถิตและเป็นพลังงาน หมายคุณครูเรียกไม่ถูกนะครับนะเรียกภาษาไฟฟ้านี่เอาเป็นว่าเป็นพลังงานกระแสไฟฟ้าที่เคลื่อนที่ก็แล้วกันนะครับนะ I learned that ฉันได้ทราบมาว่านะครับอิเล็กตรอนนะครับสามารถที่จะเป็นตัวนำนะครับ carry electrical energy พลังงานไฟฟ้านะครับ from one to another from one place to another จากที่หนึ่งไปสู่ที่หนึ่งนะครับ Finally ในที่สุดแล้ว I learned that ฉันก็ได้เรียนรู้ว่า energy is very useful พลังงานไฟฟ้านี้เป็นประโยชน์มาก ๆ นะครับ but แต่ว่า we must use it carefully แต่เราต้องใช้มันอย่างระมัดระวังหน่อยนะครับ I would like to know how dangerous electricity can be และเราก็อยากที่จะรู้ว่านะครับนะความอันตรายให้รู้ถึงนะครับ how ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าอย่างไรนะครับ ได้รู้ถึงวิธีความอันตรายของ ไฟฟ้าที่สามารถจะก่อให้เกิดขึ้นได้นะครับ แปลว่าอย่างนั้นนี่คือสำนวนการแปลของครูอภินันท์นะครับ นำมาสรุปให้เพื่อนฟังประมาณนี้นะครับผม และแล้วหน้า หกสิบเก้าอ่าหน้า เก้าสิบเก้า นะครับนะไม่ใช่หน้า หกสิบเก้าแหมคุณครูก็ หน้า เก้าสิบเก้า แล้วนะครับนะเขียนสดๆตรงนี้ดีกว่า อ่า เลขสองตัวแล้วนะครับ ไปต่อหน้าที่หนึ่งร้อยเลยนะครับซึ่งเป็นหน้าทำแบบฝึกหัดนะครับนะ จบหน้าที่ เก้าสิบเก้า แต่เพียงเท่านี้นะครับผมไปเจอหน้าที่หนึ่งร้อยครับ
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.